สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เรามาทบทวนนะครับ แนวโน้มของคริปโตกันนะครับเหรียญคริปโตในช่วงนี้นะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็น sideway ถึง sideway down นะครับมันพลิกแล้วนะครับ หมายความว่าคือถ้าเราดูจาก รายการหรือราคาของเขานะครับ เดิมทีนั้นนะครับเขาเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่าในช่วงจังหวะนี้มันจะต้อง sideway ไปทางด้านข้าง เนื่องจากว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นชี้ลงนะครับ แต่ว่ายังอยู่เหนือเส้น zero นะครับ แล้วก็ยังยังต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ ที่เห็นเห็นนะครับ ราคาก็ น่าจะ sideway ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แล้วก็จะ sideway ไปทางด้านข้างของตัว กรอบ linear regression นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แต่ว่ามันยังคงมีโอกาสพักตัวนะครับ จากที่เห็นเห็นกันอยู่นะครับว่าราคาของเขานั้น sideway ออกด้านข้าง แล้วก็มีโอกาสที่จะเดินทางมาที่ หนึ่งล้านสองนะครับ ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปอย่างที่ลุงเคย เรียนให้ท่านได้ทราบกันไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ ว่ามันมีแนวโน้มอย่างไร เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับ ราคาเหรียญนะครับ มันจะตกมันจะย่อตัวลงมาต่ำนะครับ ราคาจะย่อตัวลงมาต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับว่า จะช้อนในราคาที่มันต่ำหรือจะขายเพื่ออะไรครับ เพื่อรอให้มันลงไปต่ำกว่านี้ แล้วก็ค่อยช้อนในจังหวะที่มันจะพุ่งขึ้นมา จากแล้วจะดูได้จากจังหวะอะไรดี จะขึ้นจะซื้อได้จากจากจากจังหวะอะไรดี ก็ จากจังหวะ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เมื่อไหร่ที่ เอ็ม เอ ซี ดี วกกลับขึ้นมา แสดงว่าราคามันจะ side sideway up ขึ้นมานะครับ ก็ ขออนุญาตยกตัวอย่างจากหลาย ๆ ครั้งนะครับที่ ลุงเล่าให้ท่านฟังนะครับ ว่าจังหวะของการเคลื่อนตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นสำคัญนะครับ เราก็ยึดหลักการเคลื่อนตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลง ราคามันก็ยังลงนะครับ จากจังหวะนี้นะครับ เดี๋ยว จะขออนุญาตวาดแล้วก็เท้าความให้ฟังว่า เอ๊ะทำไมราคามันถึงต้องเป็นไปอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าจากตรงนี้จะเห็นว่านะครับ การเคลื่อนที่ของ ของราคานะครับ มันจะเป็นกรอบนะครับ เป็นกราฟใช่ไหมครับ ราคานะครับ กับเคลื่อนที่กับผกผันกับเวลานะครับ มาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ในกรอบของ การเคลื่อนที่ของ linear regression สูงสุดนะครับ เส้นกรอบด้านบน แล้วก็เคลื่อนที่ลงมาต่ำที่ linear regression ต่ำสุดนะครับ ก็คือกรอบสีเขียวสีแดงนี้นะครับ เมื่อราคาต่ำเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ มันจะถูกผลักขึ้นไปโดยอัตโนมัติมีหลายสาเหตุ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นจังหวะให้เป็นจังหวะขาขึ้น เมื่อถึงจุดสูงสุด มันก็จะ sideway down ลงมาโดยอัตโนมัตินะครับ มันจะอยู่ในกรอบของการเคลื่อนที่อยู่ใน ของกรอบเคลื่อนที่สูงสุดกับกรอบเคลื่อนที่ต่ำสุดของกรอบ linear regression นี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โดยทั่วไปนะครับมันจะเป็นเช่นนี้นะครับ โดยประมาณสัก แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะเคลื่อนที่ไปทางขวา โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็น sine wave แต่ว่า จังหวะของการเคลื่อนที่จริงๆของเขานั้นอาจจะไม่เป็น sine wave นะครับ ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับว่าการเคลื่อนที่นะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในกรอบนี้ เขาก็จะเคลื่อนที่ไปฝั่งตรงข้ามนะครับ เมื่อไปฝั่งตรงข้ามเสร็จเขาก็จะพุ่งขึ้นไปในฝั่งตรงข้ามอีกนะครับ เมื่อพุ่งขึ้นไปสูงสุดเสร็จเขาก็จะย่อตัวลงมาในฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เราก็จะเห็นว่าจังหวะของมัน จะลงมาต่ำที่ราคาหนึ่งล้านสองใช่ไหมครับ แล้วก็จะดีดกลับนะครับ แล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปที่ ตอนนี้มันเปิดโอกาสให้ดีดกลับขึ้นไปสูงเลยนะครับ เดิมทีเนี่ย เราจะเห็นค่าของมันถ้าเกิดกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ จะเห็นค่าของมันอยู่ที่ล้านห้าเองนะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่มเปิดเปิดกว้างออกไปแล้วนะครับ เห็นจังหวะของตัว linear regression ที่มัน sideway up ขึ้นไปใช่ไหมครับ ทีนี้ราคามันจะพุ่งขึ้นไป อ่า อย่างนี้ถ้าถ้าเราเห็นแบบนี้เราต้อง เราเตรียมต้องเตรียมพร้อมในการที่เข้าช้อนนะครับ ท่านอาจจะเข้าช้อนเมื่อนะครับ จังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี sideway ลงมานะครับ แล้วเราจะเราจะช้อนในจังหวะใดดีนะครับ จังหวะที่เราจะเข้าช้อนก็คือต้องดูที่ตรงนี้นะครับ คือตรง เส้น zero นี่นะครับ จังหวะที่จะเข้าช้อนก็คือต้องดูที่เส้น zero ถ้านะครับ ถ้า ถ้าปริมาณการซื้อหรือ sentiment ในการซื้ออยู่ฝั่งบวกนะครับ จะเห็นว่านะครับนี้ขออนุญาตเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า เราต้องดูข้อเปรียบเทียบกันนะครับว่า ถ้าจังหวะมันจะพุ่งขึ้นของราคานะครับ จะต้องมีอ่า จะต้องมีมี อยู่ฝั่งบวกนะครับ ก็จะต้องมีการซื้ออยู่ทางฝั่งบวกแบบตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้มันอยู่ข้างล่างอยู่ฝั่งลบ แสดงว่ามันยังคงเป็นขาลง แล้วมันจะขึ้นเมื่อไหร่นะครับ มันจะขึ้นก็ต่อเมื่อนะครับ หรือมันจะพุ่งก็ต่อเมื่อ อ่า ราคาหรือ sentiment อยู่ในฝั่งของขาบวกนะครับ ต้องอยู่ในฝั่งขาบวก เพราะฉะนั้นตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ลง ราคามันก็อยู่ฝั่งลบนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็พิจารณาตรงนี้ว่า ถ้าอยู่ในฝั่งลบเราอย่าเพิ่งซื้อหรือเราอย่าเพิ่ง ทำการใดๆ แต่ถ้าเกิดมันอยู่ฝั่งบวกเมื่อไหร่นะครับ มันพุ่งขึ้นมาบวกเมื่อไหร่นะครับ แสดงว่าราคามันจะพุ่งขึ้นไปในทันทีทันใด และจากจังหวะนี้นะครับ มันจะพุ่งขึ้นไปถึงหนึ่งล้านเจ็ดนะครับ จุดสูงสุดของเขานะครับหนึ่งล้านเจ็ดทีเดียวเลยนะครับเนี่ยนะครับ แสดงว่าเร็วๆนี้นะครับคริปโตนะครับจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไป ที่หนึ่งล้านเจ็ดเดิมทีนั้น เราจะเห็นว่า linear regression มันมันอยู่ที่ล้านห้าใช่ไหมครับ อยู่ที่ล้านห้ากว่าๆแต่ตอนนี้ ถ้าเราดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่าจังหวะของมันนั้นพุ่งไปสูงสุดที่หนึ่งล้านเก้าทีเดียวนะครับหนึ่งล้านแปดแสน เกือบเก้าเกือบเก้าล้านไอ้เกือบเก้าแสนนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะครับ มันมาถึงตรงนี้นะครับ ฉะนั้นราคามันจะขยับมากกว่าเดิมนะครับ อันนี้ลุงก็ กาวให้ท่านได้เห็นนะครับ ว่าจังหวะของมันนั้น มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมานะครับ ไปดูจังหวะของเก่าๆของเขานะครับ อ่า มันจะค่อยๆกลับขึ้นไปที่ สองล้านนะครับ ดูเหมือนว่าจะมันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่สองล้านนะครับสำหรับสำหรับบิตคอยน์นะครับ บิตคอยน์มันจะกลับไปที่สองล้านนะครับท่านนักลงทุนครับนี่นะครับ อยู่ราวๆสองล้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้จังหวะของมันนั้นบ่งบอกว่ามันจะไปที่ ล้านเก้านะครับ แต่ถ้าเราย่อให้เห็นตรงนี้นะครับ มันมีโอกาสขึ้นไปถึงสามล้านสองหรือสามล้านสี่ สามล้านหก สามล้านห้านะครับ มันมีโอกาสขึ้นไปอย่างนั้นนะครับ จังหวะนี้นะครับ มันจะมาที่ตัวสูงสุดของมันก็คือราคาสามล้านนะครับ ทีนี้นะครับ โอกาสของมันนะครับ มันจะขึ้นไปที่สามล้านนะครับ โดยยืนยันด้วยนะครับ BTC ยู เอส ดี นะครับ ถ้า BTC ยู เอส ดี มันจะไปที่เท่าไหร่ครับ มันจะไปที่ หกหมื่น เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเก้า นะครับ ดอลลาร์นะครับ ซึ่งมันเคยขึ้นไปแล้วนะครับ มันเคยไปถึง หกหมื่นแปด หกหมื่นเจ็ด หกหมื่นหก นะครับ อันนี้คือถือว่าจังหวะของมันกำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลานี้นะครับ ต้องช่วงจังหวะที่นะครับ sentiment ในการซื้ออยู่เหนือฝั่งฝั่งฝั่งบวกนะครับ ก็คือจะต้องมีแนวโน้มในการซื้อนะครับ การซื้อนี่นะครับ มีไอตัว ที่ฝั่งซื้อนี่นะครับ ต้องอยู่ฝั่งบวกนะครับ ราคาถึงจะบวกขึ้นไปนะครับ ก็คือต้องรอดูจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ว่า จะเป็นจังหวะขาขึ้นหรือจังหวะขาลง จากการเคลื่อนตัวของ กราฟหรือกราฟก็คือหรือ linear regression หรือการเคลื่อนตัวของราคานะครับ ราคาจะต้องอยู่ฝั่งบวกนะครับ การสั่งซื้อเนี่ย ตัว สีสีแดงสีขาวนี่มันจะต้องมาอยู่ฝั่งทางนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันที่มันกลับมาอยู่ฝั่งบวก แสดงว่ามันเป็นขาขึ้นแน่นอนนะครับ มันจะพุ่งขึ้นไปที่ราคา สูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ แสดงว่าในตอนนี้นั้นราคามันยังคง sideway ไปด้านข้าง ก็อยู่ที่จังหวะของเราที่เราจะจับตา แล้วก็รอช้อนนะครับ จังหวะ สำคัญก็คือเราจะเข้าช้อนได้เมื่อไหร่ ก็เมื่อราคาเป็นฝั่งซื้อนะครับ คือคือ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นจังหวะซื้อใช่ไหมครับ นี่คือจังหวะซื้อ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะซื้อนะครับ ตอนนี้ยังคงเป็นจังหวะขาลงนะครับ ยังคงเป็นจังหวะขาลง ถ้าท่านนักลงทุนใจเย็นพอและเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะครับเพชฌฆาตใจเย็นๆนะครับ ถ้าราคาพุ่งเหนือกลับขึ้นมาที่เส้น zero เมื่อไหร่นะครับ จุดนั้นนะครับให้เข้าช้อนซื้อทันทีนะครับ เมื่อช้อนซื้อทันทีแล้วราคามันก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาเป็นฝั่งซื้อมาในฝั่งบวก ราคามันก็จะพุ่งขึ้นไป ที่ สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ สามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นหกพัน นะครับ ราคาของ BTC นะครับ ที่เป็นดอลลาร์นะครับ สามหมื่นหกพัน ทีนี้ราคามันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูตรงนี้จะเห็นว่า มันจะพุ่งขึ้นไปถึง ห้าหมื่น หกหมื่น เลยนะครับ ถ้าเราดูจาก การเคลื่อนที่ของกรอบ linear regression นะครับ อย่างที่ลุงเล่าให้ท่านฟังไปแล้วนะครับ ว่าสาเหตุของการเคลื่อนที่ของราคานั้นดูจากอะไร และมันมาอย่างไงนะครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะมีเส้น มันจะค่อยๆขึ้นไปนะครับ ถ้ามันจะขึ้นไปหนึ่งเราต้องดูตรงบริเวณนี้นะครับว่ามันขึ้นอยู่ฝั่งบวกหรือฝั่งลบนะครับ ถ้ามันเป็นฝั่งบวกราคาจะเริ่มต้นพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ ก็ให้จับตาดูอย่างเดียวนะครับท่านนักลงทุนครับ ให้จับตาดูอย่างเดียว อย่าเพิ่งซื้อ แต่ถ้าจังหวะจะซื้อได้เมื่อไหร่ก็คือว่า ท่านนักลงทุนต้องรอให้ได้นะครับ รอให้ได้ดูให้เป็นรอให้ได้นะครับ รอให้ได้ก็คือ ให้จังหวะของมันเป็นฝั่งซื้อนะครับ ฝั่งซื้อ คือต้องอยู่เหนือเส้น zero ตรงนี้นะครับ ต้องอยู่ฝั่งฝั่งซื้อเหนือเส้น zero ตรงนี้นะครับ เหนือเส้นเส้นศูนย์ตรงนี้นะครับ ให้ sentiment การซื้อเนี่ยให้มาอยู่ฝั่งบวกนะครับ นั่นคือจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้น ตอนนี้ยังไม่ใช่จังหวะที่เข้าซื้อนะครับ ให้เขาลงให้เขาลงหรือว่าให้เขาอยู่ฝั่งลบไปเรื่อยๆก่อนที่เขาจะขยับตัวขึ้นมาฝั่งบวกนะครับ ดูจังหวะของการจะเข้าซื้อก็ต้องดูที่จังหวะของการเข้า ในจังหวะที่มันพุ่งขึ้นมาตรงบวกนะครับ ตอนนั้นให้เทเงินเข้าไปได้เลยนะครับ เพราะนั้นท่านนักลงทุนพอจะเข้าใจใช่ไหมครับ อันนี้ออกมาที่หลังจากที่เราดูมาหลายๆคลิปแล้วนะครับ ดู ลงมาเรื่อยๆติดตามทิศทางมาเรื่อยๆดูมาหลายคลิป คลิปนี้จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่ให้ขมวด ขมวดเข้ามาถึงว่าเราจะเริ่มซื้อได้เมื่อไหร่นะครับ จากที่ลุงอธิบายมาหลายคลิปนะครับ ลุงจะไม่บอกว่าจะต้องซื้อเมื่อไหร่ซื้ออะไรยังไงนะครับ แต่ตัวนี้คลิปนี้จะเป็นตัวขมวดเข้ามาว่าจะเริ่มซื้อได้เมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะถามเหรียญอื่นๆ ก็ให้เป็นแบบนี้คือ ถ้าถามเหรียญอื่นๆอย่าง ตัว ลูน่ามันก็ sideway down ลงมาใช่ไหมครับ จะเข้าซื้อได้เมื่อไหร่ ถามว่าแบบนี้เข้าซื้อได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝั่งฝั่งการซื้อมันอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ติดลบนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันยังคงจะต้อง sideway down ลงมานะครับ มันก็จะลงมาที่ตรงนี้ แต่ว่า ถามว่าเราเข้าซื้อได้ตอนไหนก็ต้องดูจังหวะของการ อ่า sentiment ของการซื้อขายตรงนี้นะครับ ว่ามันอยู่ฝั่งบวกหรือฝั่งลบนะครับ มันเลือกฝั่งเป็นฝั่งไหนนะครับ ให้ดูจากตรงนี้นะครับ อันนี้ลุงก็เล่าให้ท่านฟังว่า ในการเข้าซื้อนั้นเราจะต้อง ใจเย็นหรืออดทนได้แค่ไหนนะครับ ยิ่งอดทนได้มากเป็นนักลงทุนต้อง มีศักยภาพในการทำกำไรเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะรอทำกำไรได้อย่างไรนะครับ ในตอนนี้นั้นนะครับ ถ้าจะเห็นว่าจากการเคลื่อนที่ของราคามันยังคง sideway down ใช่ไหมครับของลูน่านะครับ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างในจังหวะนี้นะครับ เราก็ต้องรอให้ราคา มันไอตรงนี้ให้มันบีบเข้ามา ให้มันบีบเข้ามาที่เส้น zero นะครับ เมื่อบีบเข้ามาที่เส้น zero เมื่อไหร่ ตรงนี้ให้เราเข้าซื้อทันที ถามว่าตอนนี้ ก็ คือว่าลุงก็ยัง ติดลบอยู่นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราค่อยๆเรียนรู้กันมานะครับ การดูหลักการต่างๆมาเรื่อยๆเนี่ยเราจะค่อยๆจับขมวดเวลาการซื้อเข้ามานะครับ ว่าเราสมควรที่จะซื้อในตอนไหนนะครับ อันนี้ลุงก็มาสรุปให้ในคลิปนี้ว่า ควรจะเข้าซื้อเมื่อนะครับ ราคากำลังจะพุ่งขึ้นนะครับ เส้น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับต้อง sideway กลับขึ้นไปนะครับแล้วก็มี sentiment ในการซื้ออยู่ฝั่งบวกนะครับ ถ้าอยู่ฝั่งลบมันก็ยังคงลงได้ต่อเป็น ถ้ามันอยู่ฝั่งลบก็เป็นแนวแนวโน้มให้เข้าช้อนนะครับ แล้วจะเข้าช้อนได้ตอนไหนก็เข้าช้อนได้ตอนที่ sentiment มัน sideway ขึ้นมาในฝั่งบวกนะครับ sideway ขึ้นมาในฝั่งบวกนะครับ ให้เข้าซื้อทันทีนะครับ แล้วมันจะพุ่งเมื่อไหร่ จะพุ่งมากไหม ก็อยู่ที่จังหวะของการเคลื่อนตัวขึ้นของ sentiment ราคานะครับ ถ้าขึ้นสูงแบบนี้เห็นไหมครับ มันก็ขึ้นสูงนะครับ คือคือดูง่ายๆอยู่แค่นี้จริงๆ เครื่องมือมันมีให้เราดูอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่สังเกตกันเองนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปท่านก็ลองสังเกตดูนะครับ สังเกตดูนะครับ สังเกตตอนแรกเราให้ดูจากเส้น เอ็ม เอ ซี ดี ใช่ไหมครับ แต่พอมานี่เราก็ต้องมาดูจาก sentiment ของการซื้อนะครับ ดูจาก sentiment ของการซื้ออยู่ฝั่งบวกหรือฝั่งซื้อนะครับ หรือฝั่งขายนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคานี้ มันก็ดูง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้ามันยังเป็นขาลง และราคา sentiment ฝั่งขาซื้อเนี่ยขาขายนี่ยังฟูอยู่ติดลบใช่ไหมครับ ก็มันก็ยังคงจะเป็น sideway down นะครับ เราก็จะเข้าซื้อได้ต่อเมื่ออ่ามัน sentiment ในการซื้อขึ้นไปในฝั่งบวกนะครับ แสดงว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็จะกลับขึ้นไปในฝั่งบวก ในในในจังหวะขาขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราก็คือ รอจังหวะนั้นอยู่นะครับ คือรอให้ sentiment ของการซื้อเนี่ย ให้มัน ให้มันขายให้ให้ ให้มันกลับตัวขึ้นไปในฝั่งซื้อนะครับ แล้วเราค่อยเข้าซื้อนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะดูเหรียญไหนๆก็ตาม ท่านก็ใส่ชื่อเหรียญเข้าไปนะครับ อย่างตัวนี้นะครับยกตัวอย่างที่เป็น เหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ ที ดี เอ็กซ์ อาร์ พี ใช่ไหมครับ แล้วก็ใส่ ที เอช บี ตามตามท้ายนะครับ มันก็จะเป็นของ Bitcoin ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าเราเรียกขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นจังหวะยังคงเป็นจังหวะฝั่ง ฝั่งฝั่งฝั่งขายอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันยังคงขายอยู่ใช่ไหมครับ แต่ดูเหมือนว่า ราคาฝั่งขายมันก็จะใกล้จะมาชนตรง linear regression ด้านล่างแล้ว ก็ต้องอดทนหน่อยนะครับ ช่วงจังหวะนี้ ให้รอซื้อนะครับ ให้รอจังหวะอดทน ให้มารอซื้อที่ ยี่สิบ บาทนะครับ แต่ว่า จังหวะของมันจะขึ้นได้เมื่อไหร่ล่ะครับ ก็ ต้อง ตรงจังหวะของการซื้อนี่ให้มันขึ้นไปทางฝั่งฝั่งขายไอ้ฝั่งฝั่งซื้อนะครับ ไอ้จังหวะการขายนี่ให้มันไปขึ้นไปทางฝั่งซื้อให้อยู่บวกนะครับ เมื่อนั้นราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือทิศทางเราใช้เครื่องมือแค่สองตัวนะครับ ก็คือ linear regression กับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี นี่ก็ จะบ่งบอกวิธีการเข้าจังหวะซื้อจังหวะขายนะครับ พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ว่าเราจะเข้าซื้อได้เมื่อไหร่ นะครับ คือถ้ามันเป็นขาลงแบบนี้เนี่ย เรายังคงจะต้อง ขายหรือรอจังหวะนะครับ ถ้ามันยังคงเป็นขาลงนะครับ มี sentiment ในการขายฝั่งนี้นะครับ มีแท่งขาย แท่งปริมาณหรือ volume อยู่ในฝั่งขาย เพราะฉะนั้นต้องอดทนรอนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าราคาของมันจะซื้อได้เมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อเป็นไปอยู่ในฝั่งฝั่งซื้อนะครับ คือตัวสีแดงสีขาวนี้แท่งสีขาวนี้พุ่งเหนือขึ้นไปที่ทางทางฝั่งซื้อนะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะนั้นท่านลงทุนรอได้ไหมครับ อดทนรอหน่อยนะครับ ก็คือต้องใจเย็นแล้วก็ต้องดูจังหวะของการเคลื่อนที่นะครับ ค่อยตัดสินใจนะครับ อย่างน้อยนะครับ เราจะได้มีหลักการในการรู้และการดูและการอดทนรอนะครับ ถ้าจากตรงนี้เราก็จะประมาณการได้ว่ามันอาจจะประมาณสักอีกสองอาทิตย์เช่นเดิมนะครับ ลุงก็ชอบดูว่าเอ๊ะทำไมมันจะต้องอีกสองอาทิตย์นะครับ ถ้าราคามันมาที่เท่านี้นะครับ ดูเหมือนว่าราคามันยังคงจะต้อง sideway down ลงมานะครับสำหรับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ มันยังคงลง เพราะฉะนั้น เราก็อาจทำได้คือขายแล้วก็ไปรอซื้อที่ราคาต่ำ เราจะซื้อได้เมื่อไหร่ก็ดูที่จังหวะของการเคลื่อนที่ของ sentiment ในการซื้อนะครับ พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ เออก็ต้องค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับว่า เอ่อเราจะต้องรู้จังหวะกะเกณฑ์ในการเคลื่อนที่ขึ้นลงของเขานะครับ ตัว IOST มันก็ดีที่ว่ามันไม่มี volume เข้ามามากมายนะครับ ราคาก็เลยยังคงทรงๆตัวนะครับ กาล่าก็เช่นเดียวกันนะครับ ราคาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ศูนย์จุดแปดสอง บางตัวอย่างลงเยอะๆ อย่างลูน่านี่มันก็ลงเยอะนะครับ ลงมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก นะครับ เดิมทีอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ ใช่ไหมครับ ก็ลุงก็มา เข้าไปแล้วก็ย่อตัวลงมา แต่ต่อไปนี้เข้าใจว่าลุงจะได้แต่กำไรนะครับ หลังจากนี้ไปนะครับ ลุงก็จะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ พอหลังจากที่เราค่อยๆเรียนรู้มา คือ หลังจากอยู่กับมันมา สิบ ปีนะครับ เราก็ค่อยๆจับจุดนะครับ จับจุดในการเคลื่อนที่ของราคา แล้วก็รอให้เป็นนะครับ หลังจากที่เราดูว่าจะซื้อเมื่อไหร่ เรารู้แล้วว่าเราจะซื้อเมื่อไหร่ ก็ดูจาก sentiment การซื้อการขายของ เอ็ม เอ ซี ดี ใช่ไหมครับ ถัดไป เราจะขายทิ้งได้เมื่อไหร่ ก็มารอติดตามกันต่อไปนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านนักลงทุนนะครับ และดูออกดูวิธีการให้ออกนะครับ ว่าเราจะซื้อเมื่อไหร่นะครับ แล้ว ในคลิปถัดไปเราก็จะค่อยไปดูว่าเราจะขายเมื่อไหร่ อันนี้ก็ขออนุญาตท่านนักลงทุน ลาไปก่อนนะครับ ยังไงถ้า เข้ามาชมก็อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe นะครับ เพื่อ เป็นวิทยาทานให้กับท่านต่อๆไปท่านอื่นๆนะครับ ถ้าเกิดท่านอยากจะให้เพื่อนท่าน ดูเป็นใช้เป็นแล้วไม่ต้องโดนหลอก ไม่ต้องโดนโกงโกงนะครับ ก็มาดู Channel ลุงเทรดคริปโตนะครับ เพื่อเป็นวิทยาเป็นวิทยาทานนะครับ ต่อท่านนักลงทุนทั่วไปนะครับ คือเราจะซื้อได้เมื่อไหร่ แล้วเราจะขายได้เมื่อไหร่ แล้วเราจะดูทิศทางของการเคลื่อนที่ของราคาอย่างไรนะครับ นี่คือการตอบโจทย์นั้นให้กับท่านนักลงทุนนะครับ เพื่อเป็น ติดปีกให้กับท่านนักลงทุนทุกท่านได้สามารถที่จะนำไปพินิจพิจารณาแต่ละ กราฟแต่ละราคาแต่ละ คริปโตนะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบหรืออยากจะสนับสนุนลุงเทรดคริปโตก็กรุณากดสมัครสมาชิกเข้ามานะครับในการสนับสนุนนั้น ก็เพียงแค่ สิบ ยี่สิบ หรือว่า สี่สิบ ห้าสิบ บาทนะครับหรือท่านจะสนับสนุนในระดับสมาชิก เจ็ดแปดร้อย ก็อยู่ที่ความสามารถของท่านเองนะครับลุงก็ไม่ได้ขอเป็นพันหรือขอเป็นหมื่นนะครับ ขอขอแค่ขอให้ทุกคนนั้นสบายใจในการบริจาคนะครับ ก็ขอให้บริจาคให้ได้ก่อนนะครับก็จะแสดงให้เห็นว่าท่านสามารถใช้โปรแกรมแล้วก็ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นนะครับถ้าเกิดท่านสามารถให้ลุงได้หมายว่าบริจาคผ่านมาได้นะครับก็ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับขอมีความสุขความเจริญสาธุ